ครับก็วันนี้ อากาศ ตอนเช้าก็หนาวเลย แต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วตอนบ่ายก็ร้อนเหมือนเดิม เขาก็ มาหลอกให้ดีใจว่าอากาศหนาว ที่ไหนได้เดี๋ยวพอ สิบโมงเมื่อไหร่ปุ๊บก็ โดนแดดแทบไม่ได้แล้ว ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อากาศ ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติ เป็นอุตุนิยาม อุตุนิยามเขาก็เป็นไปตาม ตามธรรมดาของเขา พอถึงช่วงหนึ่งเขาก็ร้อน ถึงช่วงหนึ่งเขาก็หนาว สาธุ อะไรครับเนี่ย
โยเกิร์ตเจ้าค่ะ รุ่นใหม่มีโปรไบโอติก
เราก็ ใช้กันบ่อยนะคำว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัย
เจ้าค่ะ มันก็จะกรอบๆหน่อยแต่ว่าแปลกดีเจ้าค่ะ
ใช่ไหม เราพูดกันเป็นประจำว่า เออ ก็แล้วแต่เหตุปัจจัย อ่า เช่น บางที แต่บางทีคำว่าแล้วแต่เหตุปัจจัยของเรา กับคำว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของพระพุทธเจ้านี่คนละคำกัน อย่างเช่น อ่า มีคนถามว่า วันนี้มาไหม อ๋อ แล้วแต่เหตุปัจจัยเจ้าค่ะ จริงๆคือปฏิเสธ คือไม่อยากไป ใช่ไหม วันที่ไหนไม่อยากไปเราก็จะใช้ว่า อ๋อ เป็นไปตามเหตุปัจจัยเจ้าค่ะ แต่ในใจลึกๆเราก็รู้แล้วไป ไม่ไปแน่นอน แต่ปฏิเสธยังไงให้ดูไม่น่าเกลียด แล้วก็เหมือนคนรู้ธรรมะด้วย ถ้าบอกว่า โอ้ ไม่สะดวก แต่ก็จะโดนถามต่อใช่ไหม ติดธุระอะไร สำคัญแค่ไหน แต่บอกแล้วแต่เหตุปัจจัยนี่มันเหมือนไม่ปฏิเสธ แต่จริงๆคือปฏิเสธ งั้น เพราะฉะนั้นคำว่าแล้วแต่เหตุปัจจัยที่เรานำมาใช้บางทีก็เลยกลายเป็นว่า เราก็ นำมาท่อง แต่ในใจบางทีไม่ได้เคยวางใจได้จริงๆว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยจริงๆ เช่นบางทีเราถามว่าร่างกายนี้ป่วย ไอ้ ปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดศีรษะเป็นต้นเนี่ย ทั้งที่ร่างกายมันก็เป็นธรรมชาติมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย เรามีเหตุมีปัจจัยก็คือทั้งอดีตกรรมปัจจุบันกรรมที่เรากระทำ บางทีนั่งนานเกินไปยืนนานเกินไป อ่า ดูโทรศัพท์นานเกินไป แล้วก็ทำให้อาการเจ็บป่วยเหล่านี้เกิดขึ้น นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัย เพราะเราทำกรรมอย่างนี้มาจึงได้รับผลอย่างนั้น งั้นเมื่อเราเห็นเหตุเห็นปัจจัย จริงๆควรจะวางใจ ควรจะวางใจว่าสิ่งทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยจริงๆ เพราะหน้าที่เราคือการประกอบเหตุให้ดี ส่วนผลนั้นเป็นเรื่องของผล นั้นผลนั้นก็เกิดขึ้นมาเพราะเหตุ เหตุอย่างไรผลก็อย่างนั้น แต่ในพุทธศาสนาก็อีกเช่นเคยว่าเหตุหนึ่งเหตุก็ให้ผลได้หลากหลาย ผลหนึ่งผลนั้นมาจากเหตุหลากหลาย แต่เรามีหน้าที่คือทำกรรมนั้น สร้างเหตุปัจจัย เช่น คนที่ระลึกให้เป็นกุศล ก็แปลว่าเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยที่เป็นกุศล กุศลจิตก็เกิดขึ้น หรือกำลังคิดสิ่งที่ไม่ดีอยู่ สร้างเหตุปัจจัยที่เป็นอกุศล อกุศลจิตก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยนั้นเราสร้างอย่างไรผลก็ออกมาเป็นแบบนั้น อากาศเขาก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของเขา ทั้งลมมรสุมบ้างลมจากลมมีการเปลี่ยนทิศอากาศร้อนอากาศเย็นเจอกันเป็นต้นเหล่านี้ เขาก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ไปตามเหตุตามปัจจัย ช่วงนี้โลกหมุนทางด้านนี้เป็นต้นเหล่านี้ หรือราคาทองคำเขาก็ขึ้นเขาก็ลงบางทีเราไม่รู้หรอกแต่มันมีเหตุมีปัจจัยอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับค่าเงินดอลลาร์บ้าง ขึ้นอยู่กับปริมาณทองบ้าง ขึ้นอยู่กับความต้องการ ขึ้นอยู่กับการซื้อขายทุ่มตลาดบ้างเป็นต้นเหล่านี้ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปเห็นเหตุเห็นปัจจัย จึงควรวางใจว่าต่อให้เราเอาความอยากไปกำกับแค่ไหน แต่ถ้าเหตุปัจจัยมันไม่ถึงพร้อม มันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขาอย่างนั้นแหละ บางทีเรารู้สึกว่าอยากให้ลูกเป็นเด็กดี อยากให้ลูกพูดจาเชื่อฟัง แต่เด็กเขาก็เป็นของเขาแบบนั้น เรามีหน้าที่คือคอยบอกคอยสอนคอยให้ข้อมูล นั้นเมื่อเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วไม่ว่าเขาเป็นอย่างไร เราก็ไม่สามารถควบคุมบังคับได้เลย ต่อให้จับมามัดไว้ก็ตาม แต่เราไม่สามารถบังคับจิตใจเขาให้มาตั้งใจให้มาจดจ่อได้เลย เพราะธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้ นั้นเมื่อเราชอบคำนี้ว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ก็ให้เข้าถึงอรรถะที่แท้จริง ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ งั้นเราทำเหตุอย่างไรผลก็ออกมาเป็นแบบนั้น งั้นประเด็นมันอยู่ที่เราควรทำเหตุที่ดีต่างหาก เราควรสร้างเหตุแห่งกุศลต่างหาก เราควรทำเหตุที่ทำให้ผลที่เราต้องการหรือผลที่ดีเกิดขึ้น งั้น อย่าไปใส่ใจที่ผลเป็นประการสำคัญ แต่ควรใส่ใจที่การสร้างเหตุ ผลมันจะออกมาอย่างไรก็ไม่ควรไปวูบวาบกับมัน แต่ควรตั้งใจจงใจที่จะสร้างกุศลเหตุที่ดี นั้นพอเมื่อเราสร้างเหตุเต็มที่แล้ว ผลที่จะออกมาอย่างไร เราก็ต้องวางใจแล้วก็ต้องยอมรับ ใช่ไหม แสดงว่าตอนนี้เราให้เหตุปัจจัยได้พอ ถ้าต่อไปเราให้เหตุปัจจัยได้มากกว่านี้ หรือเหตุปัจจัย ภายนอกเหตุปัจจัยแวดล้อมต่างๆลงตัวมากกว่านี้ ผลที่เราปรารถนาที่ต้องการ ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั่นเอง แล้วก็วันนี้ก็ สมควรแก่เวลา แต่ต่อไปโยมก็ตั้งใจรับพรกัน สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโต
นิพุโต
จตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินา
ตตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
ลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลังสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิดสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆเมนาโถ หันนมยังตังคณิกปัจเวคณาปาทังปานามาเส ปาติสังกายโยนิโสปิณปาตังปฏิเสวามิเนวาทวายนามาทายนามันนานายนาวิภูสนายะ ยาวาเทวะอิมัสสกายาสาธิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาหาร มีปรารถนาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วก็อาหารที่เหลือก็สละให้กับญาติโยมได้เลยแนะนำไปรับประทานกันได้โดยไม่มีโทษเลย ใครอยากได้โอริโอไหม
ใครอยากได้โอริโอ ใช่
ตัวเองชอบโอริโอ
คนไหนคนไหน
เอ๊ะชอบอันไหน ชอบอะไร ชอบอันนี้เหรอ เอาไหน เอานั้นเหรอ ไม่เอาโอริโอแล้วอ่ะเอ๊ะขอยัง
อืมอืมอืม
อันนี้ขอยัง ชอบอันนี้หรืออันนี้หรืออันนี้เลือก อันนี้เหรออ่ะ
อะไรครับ ไปรอแล้ว
ผมไปโรงเรียนครับ
อื
โอเคครับ
ม
ไปโรงเรียนแล้วครับ
อืม
โอเคครับ
เอาไปฝากกระเจนด้วย เอาไปฝากกระเจนลูก อืม
กับ
เดี๋ยวเอาฝากเลย ผมไปโรงเรียนแล้วครับ
ผมไปโรงเรียนครับ
อื ม เล่นจะดีลูกนะ ตั้งใจเรียนนะ อื เป็นงูเลื้อยเลย
แล้วอันนี้ล่ะนี่พระให้นะ